รวมทุกคำถามเรื่องอก สวัสดีครับทโบจาก fitorfat นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารวมทุกๆคำถามทุกๆปัญหาเกี่ยวกับการฝึกอกนะครับว่าใครฝึกไม่ได้ฝึกไม่โดน feel ไม่ได้นะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักไม่ได้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังคลิปนี้นะใครฟังคลิปนี้จบรับรองว่าเล่นเป็นเล่นโดนแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าฟังก์ชันการทำงานของอกเนี่ยมันคือการหุบแขนเข้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหุบแขนเข้าเนี่ยอกจะทำงานนะครับแล้วทีนี้เวลาเราหุบแขนเข้าเราลองดู posture ปกติตามธรรมชาตินะครับศอกเราจะหุบลงนิดนึงดูจากคลิปนะครับศอกเราจะหุบลงนิดนึงนะครับศอกเราจะไม่ตั้งฉากขึ้นมาเสมอหัวไหล่เพราะว่าถ้าเกิดว่าศอกมันตั้งฉากขึ้นมาเสมอหัวไหล่หรือว่าอยู่ในระนาบเดียวกับหัวไหล่เนี่ยหัวไหล่มันจะทำงานนะครับหัวไหล่มันจะทำงานมากกว่าหน้าอกนะครับมันเลยเล่นอกไม่โดนนั่นเองนะครับส่วนต่อมาเลยนะครับเวลาเราเล่นอกนะครับเราควรจะฝึกอกบนก่อนนะครับเพราะว่าอะไรมีงานวิจัยนะครับว่าการฝึกอกบนก่อนนะครับกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้ออกทั้งแผงนะครับไม่ว่าจะอกบนอกกลางอกล่างอกในได้มากกว่าการมาเปิดด้วยการฝึกอกกลางหรือว่า flat bench press พวกนี้นะครับมันสามารถกระตุ้นได้มากกว่านะครับฝึกได้ดีกว่าแล้วก็เล่นได้หนักกว่านะครับและอีกอย่างเลยก็คือเวลาเราเล่นอกบนนะครับคนส่วนใหญ่แล้วนะครับอกบนจะด้อยจะเป็นมัดกล้ามเนื้อที่ด้อยนะครับเราก็ควรจะฝึกอกบนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับในส่วนต่อมานะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราวันไหนเราอยากจะฝึกอกที่มันหนักมากขึ้นนะครับอยากใช้น้ำหนักที่มันหนักนะครับเราควรจะเล่น machine ครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปเล่น free weight แล้วเราไม่มีเพื่อนช่วย save อย่างในคลิปเนี่ยเราจะไม่สามารถเล่นหนักได้นะครับเพราะว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับเล่นไม่ไหวอันดับ2นะครับค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีแรงหรือว่าหมดแรงขึ้นมาเนี่ยมันสามารถแบบปล่อยทิ้งลงมาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น machine อย่างเงี้ยไม่ต้องมีเพื่อนเล่นก็สามารถเล่นคนเดียวได้แล้วแถมถ้าเกิดว่าเราเล่นหนักนะสามารถเล่นได้หนักกว่าเล่นบาร์เบลมากๆเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับมาลองดูนะครับว่าคนที่ไม่มีแรงฝึกอกเนี่ยมันควรจะทำยังไงนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับเราควรจะค่อยๆนะครับไต่ระดับจากน้ำหนักค่อยๆเบาขึ้นมาก่อนนะครับเบาแล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้ววันหนึ่งนะครับเราจะฝึกได้หนักมากขึ้นกล้ามเนื้ออกพัฒนามากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเราจะเล่นฝึกจะฝึกอกหรือว่าฝึกท่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนช่วย save นะลองดูเพื่อนช่วย save แบบนี้นะครับเขาจะช่วยแตะเรานะครับเราจะไม่ได้แบบมาช่วยยกอะไรขนาดนั้นนะครับแค่ช่วยแตะช่วยแตะแบบนี้แค่นี้มันก็มีผลทางจิตใจสามารถทำให้เราแบบมั่นใจแล้วก็เล่นได้หนักขึ้นเล่นได้มากขึ้นเลยครับ